โรงแรมสยอง เพื่อนๆดู มีนิ้วโผล่มา อยู่ในตู้เสื้อผ้า โอ้ยดูสิ ไม่กอด เข้าไปใกล้ๆ พอ เอ้ย เห็นกลางคืนนี่ มีสยองนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ตามไปกับMameawJaนะคะ วันนี้เราพาไปงาน Night Run บุรีรัมย์มาราธอน 2024 กันนะคะเราจะพาไปชมงาน Expo แล้วก็รีวิวกองเชียร์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดรับส่ง Shuttle Station ประตู 2 นะฮะ เรากำลังจะวิ่ง เอ้ย เรากำลังจะไป อยู่ในกระเป๋ามั้ง เฉพาะแค่เดินจากที่จอดรถมาที่ น่าจะพอดี อย่างน้อยกี่กิโลแล้วเนี่ย คือถ้า เราถืออย่างเงี้ยไปใช่ไหม แรกๆเราก็จะถือไหว พอเราผ่านไปสัก 10 กิโล 20 กิโล เราก็จะเริ่มไม่ไหวละ นะฮะ บุรีรัมย์ หนองช้าง International Circuit บรรยากาศของบุรีรัมย์มาราธอนปี 2024 นะครับ
ที่นี่เลยใช่ไหมครับไปรอที่บูธอาหารเลย
บรรยากาศนะครับ ตอนนี้
นะครับ นะครับตอนกลางคืนใช่ไหมอ๋อวิ่งเสร็จท่านก็สามารถเข้ามายังจุดรับกระเป๋า
5 โมง อีกชั่วโมงครึ่ง จะ ปล่อย ตัว
จุด อยู่ที่นู่นเลยนะครับเมื่อท่านรับฝากกระเป๋าที่นี่นะครับแต่ต้องไม่ต้องกลับมารับกระเป๋าคืนที่นี่ก็จะมีการขนส่งกระเป๋าของท่านไปยังจุดที่ท่านเข้าเส้นชัยนะครับท่านวิ่งที่สนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
อันนี้มีห้องน้ำบริการ เยอะเลย ครับ นักวิ่งเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ รอเวลา ปล่อยตัวฟูลมาราธอน แต่ว่านักวิ่งก็จะเริ่มวอร์มกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูงานเอ็กซ์โปว่ามีอะไรบ้าง ตามเลย
จะรอขึ้นมาค่ะนะมาคอยเชียร์ทุกท่านนะคะในจุดสถานที่ต่างๆท่านใดที่นะอยากจะ ถ่ายรูปอยากจะเชียร์ด้วยอยากจะ ไปเต้นด้วยสามารถค่ะไปเต้นได้นะคะแล้ววันนี้ค่ะบูธเที่ยวบุรีรัมย์365วัน Amazing
จาก 4,000 เหลือ 1,000
นี่เหมือนน่าจะปูโลกเที่ยว
เหรอ
นี่ไงองค์ปู
แต่แกวิ่งอยู่แล้วนะ ว้าวชุดอ่ะ เอาชุดไปฝากเมย์หน่อย ต้องใส่อย่างนี้
อยู่ไหนเอ่ยนี่เลยค่ะเป็นผ้า
สีสัน
ภูอัคนีนะคะสีส้มๆแด นะคะตัวนี้ทำจากดินภูเขาไฟค่ะ
อันนี้เจล
นะคะใส่แล้วจะมีอำนาจใส่แล้
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วจะสวยใส่แล้วจะ
อ๋อที่ติดบิ๊บ
วิเศษมากๆเลยนะคะและสำหรับท่านใด
อ๋
แน่เลยติดบิ๊บ
ที่อยากได้
อ ที่ติดปิ๊บ
ติดไม้ติดมือกลับบ้านตรงนี้ค่ะขอ 20 ท่าน
แบบไม่ต้องไอ้อะไรนะ หนักไหม
19 ท่าน 19 ท่าน สรุป 18 ท่านแล้วนะคะ 18 ท่านขอ
อยากไหม
เป็นนักท่องเที่ยวนักวิ่งท่านใดที่ภูมิลำเนาไม่ใช่คนจังหวัดบุรีรัมย์
item สำคัญของนักวิ่งก็คือยาดม
20 ท่านขอตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ 20ท่าน
สนใจไหมยาดม
20 ท่านผ้าผืนนี้ผ้าผืนนี้เป็นผ้าพื้น
วิสลีน
item สำคัญ
18 ท่านขออภัยค่ะ
โอ้ยเสื้อสวยเด้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
วีรัมย์ทำไอติมขายอะ
เออว่า ไว้แรมว่าเมกาสโต 3D ไอติมรส
บุรีรัมย์
อ้ายแรม
<laughs> ราคา
เดี๋ยวจะไม่ไปไหนนะคะ และ ลำดับต่อไปขออนุญาตแจกเป็น หน้ากากอนามัยหน้ากาก
โอ้ย ดูชุด <laughs> เชฟวิ่งฮาร์ป
เชฟ
ซอล เกลือแร่เม็ด
เวลาการวิ่ง
เกลือแร่กันตะคริว
<laughs> ไม่เคยกินเลย
โอ้ย วาย250ใช่ไหมอ่ะ
คนละแบบเปล่า แบบบาง
ไม่แบบนี้แหละ แบบบาง
250
เราซื้อตั้ง700เราเสียใจอ่ะ
คนละแบบ
ก็ตัวเองใช้แบบบางอยู่แล้วอ่ะ นี่สวยกว่า
มาเล่น
นะ
มาเล่นกัน
อันนี้ 200
ขอสามโอ
ตุ้ยนุ้ยเดิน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 
เอาน้องฮิวโก้น้องฮิวโก้ จุดทางเข้านะคะน้องฮิวโก้นะคะคุณ ซีพีด้วยนะคะมีใครได้ไปหยิบไข่ต้มจากซีพีหรือยังคะอกไก่สันในไก่มีใครได้ไปหยิบบ้างหรือยังคะนี่นะคะอร่อยแน่นอนแล้ว ก็ไป warm รอได้เลยนะคะหรือว่าจะรอสักพักนึงก่อนค่อยไป
ของกินก็มี
warm ก่อนที่จะเข้าไปเช็คอินได้ที่สุดนะคะ
ของกินก็มี กิจกรรมดีๆกับ
เยอะที่สุดค่ะสองตัวเยอะที่สุดมาก่อนได้ก่อน 11มีใครมากกว่า 112มากกว่า80มากกว่า93มีใคร
Honda นะครับ ได้หมวกมาหนึ่งใบ ไหน น้องน่ารักจ้ะ กับร้าน เงินชัยโยร้อนตัง นี้เขามุงอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อ๋อ โอเค แสงกำลังสวยเลยฮะ พระอาทิตย์ตกดิน ไปไหนกันแล้ว สวยสวย โอ้ เธอปล่อยตัวใกล้ฉันเหลือเกินนะ อ้าวไปแล้ว ปล่อยตัวแล้วครับบุรีรัมย์มาราธอน นี่นะคะทุกคน
ผมเป็นห่วง หลังงานวิ่งแล้วแม่ไม่
เป็นไปตามคาดเลยนะคะเก็บบรรยากาศมาได้เพียงเล็กน้อยเองนะคะ เนื่องจากสังขารไม่อำนวยนะคะ อย่าว่าแต่จะยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเลยค่ะ แค่ก้าวขานะจะไปต่อยังยากเลย ต้องบอกว่าเป็นสะบักสะบอมมาราธอนจริงๆเลยค่ะ ร่างก็ไม่พร้อมซ้อมก็ไม่ถึงเลยค่ะ เพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งนะคะ ต้องไม่พลาดงานนี้จริงๆเลยค่ะ กองเชียร์เขานะคะ จัดหนักจัดเต็ม แสงสีสวยงามมากๆ น้ำเกลือแร่ก็จัดเต็มเลยค่ะ ปีนี้นะคะเป็น Gold Label ค่ะ ปีหน้าจะเป็น Platinum Label แล้วนะคะ เป็นงานระดับโลกที่คนบุรีรัมย์จัดเลยค่ะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบเลยค่ะ บ๊ายบาย